การลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสต้องบอกว่าสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน พี่น้องประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป กลุ่มที่อยู่ในระบบฐานภาษี กลุ่มเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟส 5 มาก่อน เพราะฉะนั้นนะคะมีการอนุมัติออกมาแค่ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้น 20 ล้านสิทธิ์ในที่นี้หมายความว่าพี่น้องประชาชนจะต้องลงทะเบียนกดยืนยันสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 ไปจนถึง 26 ตุลาคม 2568 หรือจนกว่าจะสิทธิ์ 20 ล้านสิทธิ์นั้นจะเต็ม แต่ส่วนมากพี่น้องประชาชนรอคอยโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่แล้ว น่าจะเป็นวันแรกๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะกดยืนยันสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียน เพราะฉะนั้นลงทะเบียนให้ทันนะคะ อย่าชะล่าใจ การลงทะเบียนเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือ ลงทะเบียนไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ได้ ลืมรหัสผ่านยืนยันตัวตนไม่ผ่านไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะคุณไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการกดยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 นี้ ท่านจะได้รับสิทธิ์แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกๆ แล้วก็ต้องทำเลยนะคะ ก็คือการกดใช้สิทธิ์ค่ะผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งเขาให้สิทธิ์ตั้งแต่ 29 ตุลาคมถึง 11 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ในการใช้สิทธิ์ครั้งแรก เพราะฉะนั้นไม่อยากตกหล่น ไม่อยากโดนตัดสิทธิ์ใช้สิทธิ์ครั้งแรก 11 พฤศจิกายนให้เรียบร้อย ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ